สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้ท่านผู้ชมเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูอีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นสูตรปักหลักหน่วยบน 2 สูตรเทียบชนกันเนาะสำหรับในสูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่ที่จะลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ในงวดนี้เป็นงวดแรก ก็จะเป็นแนวทางในงวดวันที่ 2 มกราคม 2568 สำหรับในสูตรนี้ก็จะมีสูตรใหม่อยู่สูตรหนึ่งแล้วก็สูตรเก่าอยู่สูตรหนึ่งก็จะคัดออกมาจากสูตรที่เคยลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันในก่อนหน้านี้สำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชม ก็จะลงให้เป็นอีกสูตรก่อนที่เราจะไปสรุปในชุดแนวทาง 3 ตัวบนแล้วก็ 2 ตัวบนในงวดนี้เนาะถ้าเราลงหลักหน่วย หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครบเราก็จะสรุปให้สำหรับในแนวทาง3 ตัวบนแล้วก็ 2 ตัวบนในงวดนี้กันเลยแล้วก็จะไปลุยในชุด 2 ตัวล่างกันต่อแล้วก็สรุปกันท่านผู้ชมสำหรับในสูตรนี้ก็มีสถิติการเข้ามาทั้งหมด 6 งวดเนาะเทียบชนกันแต่ละงวดก็อาจจะได้ตัวเลขที่ไม่เท่ากันบางงวดก็ได้ 1 ตัว บางงวดก็ได้ 3 ตัวหรือบางงวดได้ 4 ตัว ก็คะกันไปแต่ละงวดเนาะแล้วแต่สูตรสำหรับในสูตรในงวดแรกท่านผู้ชม 2 สูตรเทียบชนกัน ชนที่เลข 6 เลข 5 เลข 4 เลข 5 เข้าที่หลักหน่วยบน งวดที่ 2 ชนที่ 2109 เข้าที่เลข 2 งวดที่ 3 ชนที่ 432 เข้าที่เลข 4 งวดที่ 4 ชนที่ 0 ชนที่ 109 เข้าที่เลข 1 งวดที่ 5 ชนเลข 3 ตัวเดียวเข้าที่เลข 3 แล้วก็งวดล่าสุดชนที่ 321 ก็เข้าที่เลข 3 ในงวดนี้เราก็มาดูกันว่าจะชนที่เลขอะไรบ้างเนาะสำหรับในสูตรปักหลักหน่วยบน 2 สูตรแล้วก็เทียบชนกันในงวดนี้ก่อนอื่นท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูคำเตือนของทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่งคำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็มาดูในสูตรคิดคำนวณกันเลยท่านผู้ชมในงวดนี้ ในสูตรนี้เราจะเริ่มทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันก่อนตั้งแต่งวดแรกที่เริ่มเข้าเนาะ ก็จะเป็นงวดที่ออก665เนาะ ก็ ส่วน ผลรางวัลที่เราจะนำมาคิดคำนวณเราก็จะใช้ตั้งแต่ของงวด ที่แล้ว งวดก่อนที่จะเข้า665ก็จะเป็นงวดที่ออก608 662 37ในงวดนี้ เพื่อจะนำมาคิดคำนวณ ของสูตรของงวดนี้ สูตรแรก ตำแหน่งที่เราจะนำไปคิดคำนวณก็จะเป็นตำแหน่ง หลักพันหนึ่งครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง ก็จะเป็น8บวก2ได้10 10บวก7ได้17ลดแต้มไปอีก3แต้มก็จะเป็น7 6 5 4นี่สูตรที่1ต่อมาในสูตรที่2สูตรที่2เราจะใช้ตำแหน่งหลักแสนหลักแสนหนึ่งครั้ง บวกด้วย10ล่างหนึ่งครั้งหน่วยล่างหนึ่งครั้ง แล้วก็บวกด้วย1คงที่ ก็จะเป็น3บวก7ได้10 10บวก6ได้16 16บวก1ได้17สูตรที่2เราก็จะใช้วิธีการลดแต้มเหมือนกันก็จะเป็น7 6 5 4ในงวดนี้ท่านผู้ชม ในงวดนี้ก็จะชน ไปที่7 6 5 4ปรากฏว่า ในงวดนี้ออกที่6 6 5ก็เข้าที่เลข5ตรงนี้หลักหน่วยบน ในงวดแรก ต่อมาใน งวดที่2 8บวก5ได้13ก็เป็น3บวก9ได้12 2 1 0 9 ต่อมาในสูตรที่ 2 7 บวก 5 ได้ 12 ก็เป็น 2 2 บวก 9 ได้ 1 1 บวก 1 เท่ากับ 2 2 1 0 9 ชนไปที่ 2 1 0 9 ผลรางวัลออก 9 6 2 หลักหน่วยบนก็เข้าที่เลข 2 เป็นงวดที่ 2 ต่อมางวดที่ 3 หลักพัน ก็จะเป็น 2 บวก 2 เท่ากับ 4 4 บวก 0 เท่ากับ 4 4 3 2 1 สูตรที่ 2 4 บวก 0 บวก 0 บวก 1 เท่ากับ 5 4 3 2 ชนในงวดนี้ก็ชนไปที่ 4 3 2 ผลรางวัลออก 0 4 4 ก็เลข 4 เข้าที่หลักหน่วยบน ต่อมา 6 บวก 4 ได้ 10 10 บวก 2 เท่ากับ 12 ก็เป็น 2 1 0 9 สูตรที่ 2 5 บวก 3 ได้ 8 บวก 2 ได้ 10 บวก 1 ได้ 11 1 0 9 8 ชนก็ 1 0 9 ผลรางวัลออก 2 2 1 เลข 1 เข้าที่หลักหน่วยบนเป็นงวดที่ 4 ต่อมาในงวดนี้ 7 บวก 1 เป็น 8 8 บวก 8 ได้ 16 เป็น 6 5 4 3 สูตรที่ 2 ก็ 1 บวก 3 ได้ 4 4 บวก 8 ได้ 12 2 1 0 9นะเดี๋ยวนะ 1 บวก 3 ได้ 4 4 บวก 8 ได้ 12 12 บวก 1 ได้ 13 ก็ต้องเป็น 3 ก็ต้องเป็น 3 1 0 9 3 2 1 0ก็เทียบชนในสูตรนี้ในงวดนี้ได้ที่เลข 3 ตัวเดียว ผลรางวัลออก 8 4 3 เลข 3 ก็เข้าที่หลักหน่วยบนเป็นงวดที่ 5 ต่อมา9บวก3ได้12ก็เป็น2 2บวก1ได้3 2 1 0สูตรที่2 6บวก6ได้12 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4 4 3 2 1เทียบชนได้ที่3 2 1ผลรางวัลออก8 6 3เลข3ก็เข้าที่หลักหน่วยบนเป็นงวดล่าสุดเป็นงวดที่6ต่อมาท่านผู้ชมมาดูในงวดนี้กันงวดวันที่2มกราคมสูตรแรก7บวก3ได้10 10บวก1ได้11 1 0 9 8สูตรที่2 0บวก2บวก1ได้3บวก1ได้4 4 3 2 1เทียบชนในงวดนี้ชนที่เลข1เดี๋ยวเรามาทวนสูตรกันในสูตรแรก7บวก3ได้10ก็เป็น0 0บวก1ได้1ก็เป็น1 0 9 8ในสูตรที่2ก็0บวก2บวก1ได้3 3บวก1ได้4ก็เป็น4 3 2 1เทียบชน2สูตรในหลักหน่วยบนได้ที่เลข1ตัวเดียวในสูตรแรกงวดที่7ได้1 0 9 8สูตรที่2 4 3 2 1เทียบชนได้1ตัวเดียวอ้าวก็มาดูกันว่า1จะมีมาให้เห็นในหลักหน่วยบนหรือไม่ในงวดวันที่2มกราคมนี้ท่านผู้ชม ในงวดนี้ชนได้3ตัวเดียวก็ยังมาที่ หลักหน่วยเนาะในงวดนี้ชน1ตัวเดียวมาดูกันว่าจะมาไหม สำหรับในสูตรปักหลักหน่วยบน2สูตรที่เทียบชนกันแล้ว สำหรับในหลักสูตร ปักหลักหน่วยบน ในสูตรที่1ท่านผู้ชมสูตรนี้ เคยลงให้ในสูตรน่าจะเป็นชุด3ตัวบนตรงๆเนาะในงวดที่แล้ว ที่เข้า ในหลักหน่วยก็เป็นสูตรนี้แหละที่ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันก็คัดออกจากสูตรนั้น ในงวดที่แล้วให้3210เลข3ก็เข้าที่หลักหน่วยบน แล้วก็ในสูตรที่2นี้เป็นสูตรใหม่ที่ คิดหาแล้วก็นำมาเทียบชนกับสูตรนี้เนาะเพื่อที่จะให้ได้ ตัวเลขที่ น้อยลงมา สำหรับในสูตรนี้ก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยสำหรับใน สูตรนี้ก็ขอ เน้นย้ำเหมือนเดิมว่าจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โชคดีขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ